หรือปีพศเกิดก็คือห้าสิบครับ ทั้งสองทีมครับวันนี้ ทีม เจ้าภาพอย่างออสตา SuperMark ได้สามต่อหนึ่งครับ เป็นรองจ่าฝูงครับเกมเริ่มครับเป็นสุพรรณบุรีได้เคลียร์ก่อนครับ มือมาเป็นถึงก่อนครับ ยังไม่ออกด้วยมาครับดรุณาราชบุรีเซนเตอร์ขึ้นมาเองแล้วได้เปิดเข้ามามองลูกนี้โอ้ย โอ้เจ้าตัว ไม่เข้าครับทางด้านหมายเลขสามสิบห้าอย่างวงสะท้อนครับ เอาแล้วโอ้ ตัดมาอีกทีเป็นสุพรรณอ่าเป็นดรุณาราชบุรีได้ประตูแล้วครับ อูจาก หมายเลขสี่ครับอูเซนเตอร์ครับ พระพระครพลจันทราครับอ๋อจันทรครับโอ้โหขอพระทำไมครับ โอ้ย มาดูว่าเหตุเกิดยังไงครับ ดูเปิดเตะมุมมาแล้ว โอ้โหออกมาทุบไม่โดนแล้วโอ้โหจะพยายามจะมงแล้วมงไม่ออกครับทางด้านกัปตันทีม นี่ครับดูดีโอ้บอลเลยมาหมดแล้วมาตกใส่หัวเจ้าตัวแล้วโอ้ พยายามจะมงออกแล้วมงไม่ออกแล้วนั่น เปิดเข้ามาแล้วมงบางๆตัวหลังโอ้โหเข้าไม่ถึงครับนะแล้วหนุนขึ้นไปทีครับธนกร แล้วจะวิ่งแซง อ้าวแล้วโดนฉกลูกนี้ สุพรรณยังไงอย่าไปเปิดเอามาจับแล้วขวายิงโอ้ย โอ้โหสำรองที่ลงมาใหม่ครับอย่างทางด้าน ณัฐศักดิ์พันด้วงครับโอ้ได้ยินอูจะพ้องทันบอลเร็วครับผู้สิน ให้เป็นตั้งแต่หูเจ้าตัว ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งครับดูไอ้มาจับซ้ายแล้วขวาอุ้ยฉลับจริงๆครับ โอ้แล้วไปฉลับพอไม่ฉลับว่าคนนี้แต่ผู้สิน มองว่าบอลออกไปเองครับ โอ้วันนี้กันตะพลครับไปไวครับแล้ว ปั๊มแย่งบอลเอา อุ้ยแถวสองเลือกให้มาขวาตัดโอ้ไม่เข้ากรอบครับ แล้ววรลิศเป่าจบเกมครับผมเป็น action สุดท้ายของรุ่นพิเศษครับ ขวาลูกนี้ ดูภาพช้าอีกครั้งครับ แต่งมาขวาแล้วโอ้ หญิงหลุดก็ออกไปครับ จบเกมครับกองจับมาที่ทางด้านคนทำประตูแรกของดรุณาราชบุรีครับ ภัคพล จันทรครับ คนมงประตูแรกให้ทางด้าน ดรุณาราชบุรีขึ้นนำครับแล้วอีกหนึ่งประตูที่ทำได้เป็นทางด้านหมายเลขสามสิบห้าครับ วงสะท้อนจันตีครับ ดรุณาราชบุรีเอาชนะทางด้านสุพรรณบุรีเอฟซีไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ